ครับสวมแว่นนะครับเปียกกระเด็นไกล
ห้าครับ นะครับถอยถอยเหยียบตรงยางเอ่อเหยียบตรงบนเหยียบบนโอเคเก็บปืน หายใจลึกๆก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
นึกถึงหน้าลูกหน้าเมีย
Shooter ready
มันจะได้แม่น
stand by
เห็นคักเนาะ
นิ้ว เย่
ดีครับดี
นิ้วชน
เอา
เจ็ด Cover reload
ทีมของ ยโส อยู่ในเพิ่นนี่
Unload สไลด์ Holster เลนเคลียร์ไทม์หกสี่หนึ่งหก